รักใหม่ โอ๋ภัคจีรา พระเอกดังตามจีบ พระเอกดังตามจีบ ยกแหวนให้แทนใจ รักใหม่ โอ๋ภัคจีรา เผยโมเมนต์อบอุ่นอดีตสามีร่วมฉลองวันเกิด ทำเอาหลายๆคนอยากรู้สุดๆ เมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่ อย่างโอ๋ภัคจีราได้มานั่งเปิดใจเล่าถึงเรื่อง ความฮอตของตัวเองในอดีตในรายการสารพัดเพื่อนที่มีปิงปองธงชัยเป็นพิธีกร ซึ่งโอเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนอยู่ดีๆมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นดาราขับรถตีคู่กันบนสะพานข้ามไปดาวคะนองแล้ว นางก็หาเบอร์มาจนได้ แล้วก็มารออยู่หน้าคอนโดต่างคนต่างขับรถข้ามสะพานที่จะไปดาวคะนองเขามาจากไหนเรายังไม่รู้เลย แต่เขาเห็นเราแล้วก็มาจีบซึ่งไม่เคยเจอกันตามงานมาก่อนเขาเป็นดาราก่อนเราด้วยหลังจากนั้นมารอ เอาแหวนมาให้บอกว่าจริงจังอยากแต่งงานก่อนที่ปิงปองจะถามโอว่าดาราคนที่โอพูดถึงนั้นเป็นใคร โดยการเอาหมอนมาปิดปากแล้วถามก่อนที่โอจะหัวเราะและยื่นหน้าไปหลังหมอนเพื่อบอกปิงปอง กลับมาเป็นโสดอีกครั้งสำหรับ โอ๋ภัคจีราหลังประกาศเลิกสามีเฟียสมัทุกร โดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน สิบสาม ปี และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือน้องแสนดี โดยทั้งคู่ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พี่น้อง และทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องแสนดีเท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านโอ๋ภัคจีรา พร้อมสามีและ ลูกสาวน้องแสนดีไปเที่ยวญี่ปุ่น ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว หลังลดสถานะซึ่งต้องบอกเลยว่า เป็นภาพที่ดูแล้วน่ายินดีกันทั้งคู่มากๆ เลยทีเดียวล่าสุด ทางด้านเฟียสมัทุกร ร่วมเฟรมอติตภรรยา โอ๋ภัคจีราพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้งในงานวันเกิดของอดีตภรรยาและลูกสาว ซึ่งถึงแม้ว่า ทั้งคู่จะเลิกกันไปแล้ว แต่ก็ยังเห็นภาพร่วมเฟรมกันอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงพาลูกๆไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ งานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนอดที่จะลุ้นให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันอีกครั้งไม่ได้จริงๆ